เดี๋ยวนี้มันมี Chat GPT โยมใส่ปัญหาพวกนี้เข้าไปได้นะ ลองให้มันคำนวณดู ดูซิมันจะคำนวณมาเท่าไหร่ อาตมาลองเล่นดู เอาปัญหาของเต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่ ใส่ให้มันคำนวณนะ มันว่าไงรู้ไหม มันบอกปัญหานี้คลาสสิกมาก มันงงนะ มันเริ่มแยกเป็นประเด็นนะ ประเด็นที่หนึ่งมีเต่านะ หนึ่งตัว ประเด็นที่สองมันตาบอดด้วยนะ ประเด็นที่สามในน้ำทั้งผืนโลก แล้วมันก็บอกว่ามันขอคิดแค่ 1 ตารางกิโลเมตรก่อน นี่มันหัวดี <laughs> ไม่คิดทั้งโลกมันเริ่มยากนะ ถ้าคิดเลขหนึ่งนี่ง่ายใช่ไหม มันก็คิดออกมาเนี่ย เราตั้งคำถามมันว่า คุณคิดว่าประมาณกี่ปี ไอ้เต่าตัวเนี้ยมันจะเจอแอกไม้ไผ่ <coughs> มันก็คำนวณให้ว่าท่านภายถ้าแค่ 1 ตารางกิโลเมตรเนี่ย เท่านี้ปี เท่านี้ล้านปี เป็นล้านปีเลยนะ แต่มันคิดแค่ 1 ตารางกิโลเมตร เราก็เลยถามมันต่อ อ้าว แล้วพื้นผิวโลกอ่ะ เพราะพระเจ้าบอกน้ำมันท่วมทั้งพื้นผิวโลกใช่ไหม พื้นผิวโลกเนี่ย มันมีพื้นที่กี่ตารางกิโลเมตร มันก็ตอบมา 510 ล้านตารางกิโลเมตร เองก็คูณไปสิ 1 กิโลใช่ไหม อันนี้ยังไม่ใส่เงื่อนไขนี่นะ ลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตก ลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออก ลมเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ ลมใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนืออยู่อย่างนี้ รับรองมัน error แน่เลย <laughs> นะ เริ่มคิดยาก คิดแค่นี้นะ มันบอกว่า 510 ล้านล้านปี นะ นี่คือปีมนุษย์เนี่ยนะ เราจะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง นึกไม่ออกเลย นี่คือความยาก ความยากสามอย่างนะ ถ้าเราจำได้ ความยากในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ความยากในการที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะเกิดขึ้นในโลก และความยากที่ธรรมวินัยเนี่ย คือคำสอนของพระองค์เนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก ไม่ใช่ง่ายนะ เกิดขึ้นได้ยาก